ธัญญ่าตอบแซ่บมากหลังคอมเมนต์สาวแฉนักร้องออ่างโลก4ใบ ทำเอาหลายคนฮือฮาอย่างมากเมื่อธัญญ่าอาร์สยามโผล่คอมเมนต์กลางรายการโหนกระแสในวันที่สาวเปิดหน้าแฉโลก4ใบของนักร้องอักษรย่อออ่างที่ให้แฟนสาวทำแท้งสุดท้ายก็ทิ้งเธอด้วยสาวธัญญ่าได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพูดใหม่นะคะนี่เลิกกันเดือนกันยาไหนๆก็พลาดมาขนาดนี้ละก็ยอมรับให้ตรงค่ะคบซ้อนคือคบซ้อนนี่จับได้ว่าไปหากันตอนตี1ถึงเลิกจบข่าวกรรมโดยล่าสุดค่ะธัญญ่าก็เปิดใจผ่านรายการ Nine Entertain เธอบอกว่ากับเรื่องนี้เธอรู้สึกเฉยๆที่มีชื่อตนไปพัวพันด้วยที่เข้าไปคอมเมนต์ก็คือตอนนั้นมือลั่นค่ะถามว่ารู้สึกชนะไหมไม่ได้รู้สึกชนะอะไรเลยต่างคนต่างใช้ชีวิตให้เป็นเรื่องของเขาดีกว่าค่ะไม่พูดถึงดีกว่าค่ะให้มันจบๆไปบทเรียนเรื่องนี้จำไม่ได้แล้วค่ะจำไม่ได้และไม่ชอบพูดถึงคนตายตายไปจากความทรงจำแล้วไงคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ